ช่อง Kitsguy จะเป็นช่องที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่างของช่องข่าวรถยนต์อีกด้านหนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการสังเคราะห์ข้อมูลสำคัญ สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์คลิป และรวมถึงการตอบโต้สนทนาในใต้คลิปด้านล่างนี้ครับ กระแสการตอบรับ บี วาย ดี เข้ามาไทยในครั้งนี้ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดี เหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะ บี วาย ดี เป็นแบรนด์ผู้นำตลาดรถยนต์ขุมพลังไฟฟ้าในประเทศจีน ที่สามารถกวาดกลุ่ม segment ระดับรายได้ปานกลางจนถึงระดับบน ที่มอบนวัตกรรมและความคุ้มค่าอย่างสูงสุด ความชัดเจนของ บี วาย ดี Thailand เป็นเรื่องระยะเวลาเท่านั้น เพราะเหลือแค่เพียง สี่ถึงห้า เดือน ก็จะถึงเวลา บี วาย ดี อวดโฉมต่อสู่สาธารณชนแล้ว ก่อนที่จะถึงวันนั้นเรามีข่าวคราวเบื้องต้นมาให้ทุกคนได้โหวตกันหน่อยครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีดีลเลอร์รายหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของดีลเลอร์ บี วาย ดี ในไทย ระบุว่าราคาจำหน่าย บี วาย ดี ดอลฟิน จะไม่ถูกอย่างที่คิด หลายฝ่ายมองว่า Dolphin น่าจะแพงกว่า Neta V ไม่มากนัก แต่ความเป็นจริงแล้วมีแนวโน้มว่าราคาหน้าป้าย บี วาย ดี ดอลฟิน ในประเทศไทยจะทะลุ หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่ยังไม่หักส่วนลดจากรัฐบาล เหตุผลสำคัญที่ทำไม บี วาย ดี ต้องตั้งราคา Dolphin ทะลุ หนึ่ง ล้านบาท เพราะว่าต้องการวาง positioning ให้ใกล้เคียงกับ Ora Good Cat ซึ่งเป็นรถ B segment hatchback ev Stylish โดย Dolphin จะมีราคาต่ำกว่าเล็กน้อย ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าราคา บี วาย ดี ดอลฟิน หลังหักส่วนลดรัฐบาลจะมีราคาประมาณ แปดแสน บาท แต่ไม่ใช่ว่าข่าวลือเมื่อชิ้นนี้จะออกหัวหรือออกก้อย แต่ก็ยืนยันได้เลยว่า บี วาย ดี Thailand จะไม่ใช่รถจีน ev ราคาถูกอย่างที่หลายคนเข้าใจ เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับฟีเจอร์และขนาดของตัวถังรถ แล้วเทียบกับ ev แบรนด์อินเตอร์ด้วยกัน บี วาย ดี ก็จะมอบอะไรบางอย่างที่มากกว่าหรือเหนือกว่า เช่น ในราคาที่พอกัน บี วาย ดี ก็จะได้รถที่ใหญ่กว่า หรือมีฟังก์ชันที่มากกว่าเป็นต้น ทุกคนสามารถพบกับข่าวสารที่แตกต่างจากข่าวรถอื่นได้ที่ Kitsguy กด Subscribe ด้วยนะครับ